เทพแสนชัย เทพแสนชัยลู่หนึ่ง หลวงพ่อออนลู่สอง ลู่สามขวัญตระกูลลู่สี่ เทพพรพรหม
มึงเบิ่งมึงเบิ่งขวัญตระกูลได้บ่มันสิพอ ขวัญตระกูลเห็นบ่มันมันอัดมาอย่างเดียวเลย อัดมาอัดมาอัดมาเรื่อยๆขวัญตระกูล
เทพแสนชัยลู่หนึ่งนะครับหลวงพ่อออนลู่สอง ขวัญตระกูลลู่สาม เทพพรพรหมลู่สี่นะครับ เบื้องลู่หนึ่ง ลู่หนึ่งจะไม่นะ
ให้เขาลูกก่อนกัน
ผู้ใดสิเข้าลู่ถือลู่ผิด
โมเมนต์ไฟเรือไฟไฟ
เทพแสนชัย สูสี สูสีครับ เพิ่นขึ้นมาอันนี้กันอยู่ บ่แน่ใจคือกัน
เทพความพรมที่สามพี่น้อง
ว่าสาม น่าจะสามหรือเปล่านะครับ
ตัดสินใจ
น่าจะเป็นขวัญตระกูลหรือเปล่านะครับ
พี่นาพ่อกันไหมครับ
ใช้ตาเจ้าใช้ใช้เรือ
น่าจะ
ขวัญตระกูลก็แสนไซ
น่าจะขวัญตระกูลเขาเบิ่งมุมนี่ก็ยังมันขึ้นไว้อยู่แต่ว่า น่าจะสามนั่นแหละแม่นครับ น่าจะสาม
ตระกูลมีรุ่นอยู่หน่อยเนาะ
แม่นแม่นครับ คนประมาณหมื่นคน ยังไม่ได้ประกาศนะครับตัดสินด้วยกล้องวิดีโอ คนหลายแห้งไม่ห่อนมองนาง น่าจะสามมั้งครับผมคิดว่าน่าจะรู้สาม น่าจะรู้สามเนาะ
ลูกสาม ลูกสามดูหลาย
แต่ว่าสูสีเลยล่ะ
แม่นรู้แต่ว่าเฮาเบิ่งสิใส่ โอ้ย มันตัดสินบ่ได้ ตัดสินบ่ได้ สี่กระสินบ่
ครับ
ไปต่อ
ห้าลองห้าลอง ห้าลอง ห้าลอง โอ้ย
เดี๋ยวรอ
ว่างอยู่แล้ว กูแล้วเรียกว่ามันสามโมง สี่โมงออกมาที่นาเจอกันไหม
ซุ่มดู
ไปเบิ่ง
ซุ่มได้บ่
ได้ครับแต่ว่ามืด
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
โอ้ย สูสี เทพแสนชัยนะครับได้นะครับ ขวัญตระกูลได้ที่สอง โน่